ทำกอ่าควายอาก่าเปิดถอนเปิดยินทุกวานว่ากันในตลาดหัวติพย์าะก็มงสริาักเสดกาวงจนเจ้าหน้าวิญจุณพอมองความข้านั้นอยหุ่นเต็มน้นความเจอจะมีผาวไหลเจอออ้กายกุดเขางวังฟังมือไหนได้หลเขาก็เลยิลีรันกุมยยมยเจอจะมีอ้โจวฮก็ไขันฉีวะขันฉีวะ ช่างเป็นเนื้อชาปลาปลียกอดไม่ถ่อมเสียวหวัวม,มันดีดีแดยยิ่งจเจ้าเขาต้องเอาเปลียนขอเปลนขอ้อลูกอําถ่อมกามปอนางถ่อมกามเมีตจุกเกตจุกข้าตุกเกตอยว,วอันวันนั้นตราโชผันตะก,กาเขาเขาบอกหูจแจงเตอเหอมันกูก็ไกวการล้อก้าสังขาราตราในวาธนาญาไหลเจินรนาญาไหลอันวันนั้นก็ถ่อมต้องชื่อเพงมันสฉกข้าเ,เลยจ้าจินรนาอันวันนั้นเป็นลองหลู่องตา้านเ่าในเป็นจังญาไหลวาธนาลักรองเปียงอํายาไหลอันวันนั้น กีมาไข่ปันชะลก้างเงาเงาเปียหางเงาเงาตาวนฟุ้นพ้นนอนตัวนันหมุนจ้างปากตางเหนียดองยิงเช้าเขากันเออกลางจ้องจอมมวนยยนขึ้นนอ,อกขังยางไต ก็เปลี่ยนเครื่องไขหลานช่างเปลีนฝางห้อยต่อฝังควยหอตตาลคำว่าก็มาคำในกอเต่าเต็มเท่าเต็มหนุ่มเตี้มเย็นกู้ขี้หู้ตัวนางเอาเท่าลรอยู่ได้จี๋จีปาในขณะคุณใบจานแดะจำปูลูกจุนหมูในเปักเปิ้ลขุนผัวปักเปิ้ลนางผัได้ขุนมีเปิ้ลพร้อมจัดนางมืูดีดือกำปองกำไม่รู้ก่อนควายกันเมียปันมือย้ำนางนานๆยอกกำในไอ้นั่นไอ้นั่น มันไล่ตังมูเดอไหลตังเมี่ันมันเหยกำในเล้าก่อนเล้าจกก่อนแจ้บพลองตังหักกันในชุดปักยาวพลองตังหักกันในชุดปักยาวขาในเตะพลองเขาลองพักกับปอจ่อยกันมือปอจ่อยกันแจ้งยาวปอจ่อยก็น้ำปอจ่อยกันตักพักปอจ่อยกันหุงยาวพลองตังหักกันในเตี่ยมจ้างลายยาวกาบไว้ชมป้อมผัดกากัดกอมือตอวกาบไว่ก็ชำป้อมยันกันก็หันผัวก็หันมีปกหันมีก็หันผัวยาว เออก็เป่อว่าผูก็กูเป็นอุดมีมีก็ูเป็นอุดผักูสองผูเตื้อจับกันให้แไล้จหว่าพ่อหันก็นหึ่งก็เหมือนนัหันดังสองก็ว่ะ อ่าอ wow, so ้ายจ้องว่าอาการเฮือนมีเป็นเมียว1การเงินผู้ถูกเฮ็ดเมียว1เออกวนน้อแน่บ่ได้กลุ่มจอมกันกวัยๆขี้ก็บ่ได้กินอันวันนั้นปอพำขานั้นววนจับลับตาหันเหมือนตาหันยาวกยกฮู้ปงกะจอมกันเกซิกมันจังว่ากันนํากาตาอหันโผก็ฮู้หันเมียวพนนางมูดีก็หันอายเกิดยพนอายเกิดก็หันนางมูดีวกว่าเปิ้นไหนได้บ่ลองัฮักกันมาน่ง่ายๆัิั้างกะเฮือนปินเฮือนนงก็โผกอยู่ตางเหนือมีกะอยู่ตางใต้ พ um, alumni, át, ็ผู้รักกรมคอกลอวชุดลงมาพราะมิลักกรมคอกลอวชุดขึ้นกะบพราะหูกเขาขาดปี้กันในอ่อนกันลงเฮือนไม่เฮ็ดไหนตีเดี่ยวชั่มป้อมปันอีสังรัดชั่มป้อมใครปันอีสังรัดต่อลัดต่อผูลรัดต่อมีมีก็ใครเขียนผู้ผูก็ใครเขียนมีนางมูเลก็ว่ามันหมันไอ้ไกว่างานก็ว่ามันไรนางหลังยังเล่าพอแล้วก็ขู่ขึ้นมาเก้าบีเซียงหนังไหนก็่าขาเข้าไหนื้อกัดาก่เข้าไหนกัดกันไหนกัดก่อเกินก่อเกินหนาวอะลูก เพื่อนตาเปียวอ่ะก็แม่เงินเปิ่อนซัดตรงซัดทวงอ่ะเปิ่นตาในตัวในร้องกินเหล้าอ่ะค่าเข้าการการซับมีเงินสังอ่ะพวกอ็กังเมียก็วนตีต่อยามุ้เมียก็วนตีกันในค่าจองมาจุกกระชื่นอะไรกลางแถวกัดให้เตียงฟังกันว่าเฮ้ล่าชัวเฮ้ล่าชัวตูล้เปิ่นร้องไห้เปิ่นตาในเงิน ตัวเพื่อนจินเ้าอายขึ้นในเรืเพื่อนยุ่มเปื่อยุ่มปะเออเรจอมกัดพี่แอปจวดช่วว่าลูกตาหันเนี่ยมีเงินหลายชูวร์ก็ในมีสัมเอ็ดูลเพราะถ้ามันเป็นนั้นเดีเอาก้างเสียงเขาได้กำเลยเอาก้างเสียงเขาได้กำเบนเดชั่มันไห้กไในนางกอดอดเอาก้างเสียงเห้ได้กำในกากันเป็น้องเจ้าปางลวงค่างย่านังก้างเสียงสามกาเพราะว่าสามเปี้ยเนี่ยเป็นนเป็นใคยขาดเยอะเป็ขันขายขาดก็ไม่ได้เพราะในกาหัดปัดแต่ก็ในมีเงินสิบสองเปียกเอาหนักก็ใน ยร้วงเหี่ังชื่อจินเราเหี่ยงชื่อกินเขาเหี่ยงชื่อตังหยาเหี่งพลองตังโจด้เจ๊เจ๊่นยองกูนั่งสมบอใครโจ้ผววกลางเหาเจ๊ก็ไม่เด้อะไเลยไม่เอาไมาเอากัไปพลองสามเกี่ยนได้ซัมกอจมชิกจมขางลองเปล่วมึงคงกาใลยก้อยผัวลันเียงหัว้ผัวก็หักเมียเมียก็หักผัวอยู่แล้วก็ไป่ได้มาเทียงกองกขึ้นกกแท มิอหัวมาหางเียป่อมได้เทียงกองตังเจางมีเจ้าตัดีเมื่อก่อนตั้งกางเสียงนางหุกควายอ่ากไมควายมันสั่งจางเชียงก็ไได้ก่าวกันได้สมควายเป็นโอกาสนั้นที่ตี่ก็ไม่ี่าชูทีอหล่าชูสมัยในบ้านไมนะตัวดูตัวดูวนกินเหล้า เตรียมเท่าเตรียมหนุ่มเปิ้นหางเปียวหางซื้อปิ้นตีมือชื่อเฉลอมไปแด้อ่อนเฮสักวันเสร็จทุ่งตัดทวงมือลูกแต่ห้าเน้นย้าช่างล่าชัวว่ามียิงส้ำเอ็ดรู้เอาปีหูในขวันในชูีวะกั้มป้นสำเนตถอดเอาปีหัวนัถอดถอนมันก็ไม่นะเอากาะก้มย่อกระแม่ห้ำเหล่ามังยาปัดพายผูกก็ร้องไห้มีก็ร้องจ่างต่างค่ากันให้เด่นร้องอย่าว่าจะได้เงินเสร็จท้องไปตะนกปิ้นปีตีกันไหนก้าย ตีหูขว้าหนึ่งสมอ,อนกันขึ้นมาหาเฮือนช่ำอยู่เลยมาเทงสองสามกาดช่ำวันเข้ากาดกาดเทียงซ้ำกาหันเปื้อนนิดสังวอนในเจืองซ้ำกาหันเปื้อนร้องเก่าได้เปื้อนจงเนื้อท้องหักใส่หักใส่ก็ไม่แทงกายอย่าวะเม็ดควายหลงวะเม็ดมูดเดิอดอ๊า เนื้อชาดไม่เออป้าโดนตัดเป็นเป็นขเปลียนเปลี็ย้เตว้มือกันวางกันนที่ยละชูทิละชูเขาในมีชกวม่ไดจวนจามีตาก็่จนตัวปืนรองไ้ละชูเงินมีในท้องที่ือชูว่าเออขึ้นอยู่ในขวนละชูวปีหุ้นตัวในเกนตื้อก็ยายปืนชถอดแทงขวนไพวกนนก็ถอดแทงขวนเยวไม่เจอ่อนกันกะกำร้องเยูนะอ่อนกันกะกำร้องเยนะทำจางให้เออกินกับเราเยวนา ชื่อตังเขาถุนเอาทิศกือหรือนอะไรเล้มาตัวต่อตานตานกันม่ได้มาแถวเอล่นแถวเย่มียก่อจ้างเหมือนผัวผัวจ้างเหมือนมีอํยจางเฮ็ดเหือก้อยเอาอปีหูกูอันอู้ของี่ชัดชีปันมากก้อยอ๋อกลางเสียงนางก็มืออยู่ลายลายหนากำนันจะเฮ็ดห่อ อยู่ว่ากินไก่นั่นก็ไม่ลองตั้งหักขาในตั้งตึงมีน้ำหมูเตี้ยเตี้ยก็ไม่ชำกาเที่ยงกาดหนึ่งก็ไม่เจ้าเออในกอกขาดเป็นชื่อตั้งจีนตั้งย่ำก่าชำชู้ชื่อจูเมืเมื่อชำชู้จูเก่าเอาเด้อเอาเลยตั้งขายเป็นกอขาดคาจนแล้วกัดนี้ไม่เนี่ยเปียกคาเราตึงฝังกันเที่ยงก็ไม่นะห้าทีหือหลาชัวห้าทีหือหลาชูวจะรู้ ต Schools, a, better, ัู้เยนชื่อกันูกันก็ชู้มาช้จูกันเขามีตาให้หันก็มีงิในอยากเตู้ว่ามีสมเอาแท้ในขวานในชูเอามขวานเอาแยท้าในขวานเด้ยกกาเพาก้าในชูก็สาหลอกขายกับป่องเปืนก็สมงกินกินยำยำสร้างีนเนีนกาเท่มก้าสางมาชื่อมาเรือต่างๆกวอยเทียงแยนขวานหนงยวยาเทียงมาเทียงกาดีมากกลาในเตีกัดมากสํากว่าเทยง สัม,มากัหันเปื้อนเฮ็ดสั่งล่ะพวกไหนเดจจิงสัมกัหันเปื้อนเออเขาชื่อยาหลำเมื่อชื่อยาเปลี่ยงเปื้อนวันกันแกงวันกันมือชื่อนั่นทำไมอ่ตาชื่อมือฟองสูบามมีเงินหน้าชูมีนะท้องมีรูโผล่กัดจุกได้ท้องมีมีกัดจุกท้องโผล่ปุ๊ก็ไม่จัดตกตากำตัวว่าจัดตั้งตัวหัวยุ่งช่กันมีเปียกก็ไม่สนใจมีก็ทอดเอาเวียนมันปันที่หันควานเนี่ยไกว้อะไกว้อะกําในเดจกว้าชังเร่ควายเนางควายเนี่ยางเชียงปีจีเนี่งจางเชียงเอป พราะตีกลุ่มควายวัวเพื่อนหนูตีตีเจจึงเขาควายเปื้อนจึงเขาหมอเฮ็ดหาเพราะมเฮ็ดตอกเดเจ้ามาเพราะมหาตองเทจ้าไรตุกตาไทยเขาจึงเคยเย็บใส่เย็บใส่ทุกสมบัเปียงไว้เปียงไว้ตั้งไก่ชไว้ไก่ไก่ตั้งข้าวช่วยจำจำการนำนำสัมไข่เฮ็ดเอออันใดก็เปื่อมันถือกัดเป็นนั้นก็เพราะหันเพื่อนซสมควายเพื่อนควายมันหนาหนาวก็เลยสมควายเทียงเย็นขวานยาวควายนี้มือกึ้งหนัวปิดเจนางมูเร่เต็มกึ้งหน้าปิดเจนางมูเร่กึ้งช่างน้าอ่นจ้างเอืออ่นจ้างเอือ ปีเจมีฉันก็คนใจโจมอยู่อันหักมีนมเล็ขามีตาเด็แก้มอัำใจเห็นเหือนางมูเดียเด็กมีปีเจฉังก็คนใจหักเลเดียโย่อมือมากัดหน้ากัดลื่นมาคำกอดเท่างับแน่มีสันวางผูกกับแน่เมื่อแยเป็นผูกวางมีหลายหลายเมื่อแกนั่นชัว์ตัวชัวร์เมื่อมากัดอ่อนตาฝนกาะกลางแสงนางเฉยเหือเมื่อมากัดลื่นลางก่อมมองกับผีหอกัดควานเหือ เขาวานมากันแทงกาดกอผีหัวห like ักกำกูเหรยเหือเขาบ้านแทงกำ่กอมก๋วยเวียนขวานเือวอนกันมากกัื่นก๋บกยเวียนตลวอัน้าก๋อยอันกวนกันมากกัื่นเลาช้ำขึนก๋วยเวียนขวานเือกัแม่นก๋วยมัวนไดยดเชียเขาเตะชูรู้มเจียนาตัวเขาหลานเฮาได้กินในึ่งกั้มในต่างเฮาได้กินเล้องเส้นเพืนชูเออย่าไม่ใจอย่าไม่ใจเขาได้การกดใจได้กำก๋อยงานกับผีกั้มนกำก๋วยงานเขากว่าเอาใกล้งานได้กักำขายไปแล้วกำ้นตะก้วยงานก่อนมันกล้าสาม ตั้งโพตั้งเมี้ยอันกันกินหายใสเชียงไอ้ช uh, ื่อหนึ่งชื่อล่าอันไม้เหรอว่าชื่อเนื้อชื่อฝานม้เหรอควายออกไหมอันใช่เนี่งกัดเทมานามาเรื 8, 2, nah, 2, 3, 3่อิๆเทมาแทงว่ามาซำกาเนื้อกัดแทงว่ากาเนื้อกัดชำจะเมีําวบาดแทงไอ้เออพี่เขาเนีเปลี่ยนจัดขวายก้อนอจัดขวายบนกินก้อยนาเขาเนี่ยไม่กินละชูใหญ่มาใจใหญ่มาใจ้าไวล่าเจ้ไปวารุก่อนวัวนเนี่ยวัวหลงยังมีอยู่สองตัม่ดุ ในกว่าในากว่าเอาวุาเมียหลวงเงิจากกันเหี้อกัดนั่นกาขายพันธจีนน้องเหี้ยมู่นึงในก่อนก,กันกับจินจินใจใจ